สวัสดีค่ะทุกคนคำถามยอดฮิตนะคะที่ P'Jen ได้รับมาตั้งแต่เริ่มเข้ามาเป็นตัวแทนใหม่ๆจนถึงณวันนี้นะคะที่เป็นตัวแทนได้ปีกับอีก2เข้า3เดือนแล้วก็คือทานโปรตีนถั่วแล้วทำไมถึงหิวบ่อยหิวบ่อยมากขึ้นแล้วหนูจะผอมได้ยังไงคะ P'Jen โอเคสำหรับไลฟ์นี้มีคำตอบนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ P'Jen ขอทำความเข้า โทษที สัญญาณไม่ดีก่อนอื่นเลยนะคะทุกคน P'Jen อยากทำความเข้าใจนิดนึงก็คือว่า ปัญหานี้นะคะไม่ได้เป็นกับทุกๆคนที่ทานโปรตีนถั่ว นะคะที่ทานโปรตีนถั่วตัวนี้นะคะที่ P'Jen เป็นตัวแทนอยู่ เป็นเกิดขึ้นสำหรับบางคนแต่การเกิดขึ้นสำหรับบางคนนะทุกคนคือแบบเขาก็ freak out คือแบบโอ๊ยตกใจซื้อโปรตีนถั่วไปส่วนใหญ่แล้วคนที่ทานโปรตีนนะคะเพราะว่าอยากได้หุ่นดีหุ่น fit firm กระชับเอวบางร่างน้อยนะคะส่วนใหญ่แล้วแต่ทำไมถึงหิวบ่อยมากขึ้นทำไมไลฟ์นี้นะคะ P'Jen ขอตอบแบบนี้นะคะแล้วก็ท้ายไลฟ์ของ P'Jen นะคะ P'Jen จะโพสต์ ในคอมเมนต์นะคะในคอมเมนต์เดี๋ยว P'Jen จะโพสต์ลิงก์นะคะที่เป็นคำตอบอ้างอิงจากอาจารย์เปี่ยมโชคชัยรดาพงศ์นะคะที่ท่านให้คำตอบกับ คนที่มีปัญหาในเรื่องของการทานโปรตีนถั่ว แล้วหิวบ่อยมากขึ้นมันเกิดมาแบบมันเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็คือว่าแต่ก่อนเนี้ยร่างกายของเราอ่ะก่อนที่เราจะทานโปรตีนที่มันย่อยแล้วโปรตีนตัวนี้ก็คือย่อยอยู่ในรูปของกรดอะมิโนแล้วนั่นหมายความว่าเวลาที่เราทานโปรตีนเข้าไปอ่ะทุกคนตัวนี้นะคะร่างกายสามารถดูดซึมได้เลยนะคะสามารถดูดซึมได้เลยพอเราทานนะคะแล้วโปรตีนไปถึงลำไส้เล็กนะคะพอตัวแคปซูลละลายเขาแตกตัวใช่ไหมคะแตกตัวนะคะไปดูดซึมในลำไส้เล็กร่างกายดึงไปใช้งานได้เลยทีนี้ ร่างกายดึงไปใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องย่อยแล้วเพราะว่า เขาย่อยมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนทีนี้ว่าคนที่ทานโปรตีนถั่วแล้วเกิดอาการหิวบ่อยอ่ะเป็นเพราะว่าร่างกายเราขาดโปรตีนค่ะทุกคนร่างกายเราขาดโปรตีนหลายๆคนนะคะก็มีข้อสงสัยว่า P'Jen โดยปกติแล้วเนี่ยหนูก็ทานเนื้อสัตว์เยอะหนูก็ทาน อาหารที่มีโปรตีนเยอะอย่างเช่นไข่ต้มหรือ ถั่วพืชตระกูลถั่วนะคะหรืออะไรที่มันมีโปรตีนที่ให้ค่าโปรตีนมากๆทีนี้ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะคะ เราต้องมาดูแล้วว่าระบบดูดซึม สารอาหารของร่างกายนะคะของเรามันดีหรือเปล่านะคะเราทานเยอะแต่ร่างกายเราอะนะคะร่างกายเรายังขาดรู้ได้ไงว่าขาดแต่ก่อนเนี้ยคือเขาไม่มีโอกาสถูกไหมคือร่างกายเราทานอาหารนะคะอาหารหยาบแล้วร่างกายเราอะต้องย่อยก่อนนะคะร่างกายมันจะหลั่งน้ำย่อยออกมาเพื่อย่อยอาหารนะคะสารอาหารโปรตีนที่เราทานเข้าไปเนี่ยทุกคน มันย่อยแล้วทีนี้ถ้าย่อยไม่ดีดูดซึมไม่ได้นะคะร่างกายมันก็จะเกิดแก๊สเกิดอะไรขึ้นนะคะวันดีคืนดีนะคะวันดีคืนดีมาดูไลฟ์สดพี่เจนนะคะมาแนะนำโปรตีนถั่วตัวนี้ซึ่งย่อยแล้วอยู่ในกรดอะมิโนอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยมันดูดซึมได้เลยภายใน5นาทีแล้วมันเอาไปใช้งานได้เลยอุ๊ยตายแล้วนะคะแล้วทานออกกำลังกายได้หุ่น fit firm หลายหลายคนแบบว่าอุ๊ยตายแล้วฉันเจอคำตอบให้กับตัวเองแล้วว่าตัวนี้มันคือตัวช่วยแล้วแบบคือทานบำรุงร่างกายถ้าออกกำลังกายด้วยนะคะจะทำให้หุ่น fit firm นะคะทีนี้แซกเอาไว้ลูกทีนี้พอทานไปแล้วเนี่ยนะคะเกิดอาการหิวบ่อยมากขึ้นนะคะหิวบ่อยขึ้นก็เกิดอาการตกใจนะคะ นายแพทย์นะคะนายแพทย์เปี่ยมโชคนะคะท่านบอกว่าถ้าเป็นท่านท่านจะทำแบบนี้ก็คือ ท่านจะทานโปรตีนนะคะจะทานโปรตีนตัวนี้ในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเท่าตัวในปริมาณที่เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะคะก็คือเราอาจจะทานหลังอาหารนะคะปกติเราทานโปรตีนถั่วตอนเช้าใช่ไหมเราก็ทานอาหารปกติถูกไหมแล้วก็ตอนเย็นเราออกกำลังกายนะคะทานโปรตีนถั่วตัวนี้ก่อนออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยเราสังเกตร่างกายของเราเนี่ยมันหิวบ่อยมากขึ้นเอ๊ะทำไมตกใจ แก้ด้วยวิธีการ ให้ทานโปรตีนถั่วนะคะเท่าตัวก็คือให้ทานหลังอาหารนะคะสมมติตอนเช้าเราทานโปรตีนถั่วไปแล้วนะคะเราทานอาหารถูกป่ะเราทานอาหารแล้วเสร็จแล้วเราก็ทานโปรตีนนะคะหลังอาหารเท่าตัวนะคะสมมติก่อนออกกำลังก่อนทานก่อนอาหารเช้าเราทาน2แคปซูลหลังอาหารเช้าเราทาน2แคปซูลนะคะลองดูนะคะแล้วก็ ตอนกลางวันเราทานอาหารกลางวันเรียบร้อยเราทานอาหารให้ครบ3มื้อหลากหลายนะคะแล้วก็ทานโปรตีนหลังอาหาร2แคปซูลส่วนตอนเย็นก็ทานปกตินะคะถ้าปรับแบบนี้นะคะแล้วลองสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะฉันยังหิวเหมือนเดิมหรือเปล่ายังหิวเหมือนแบบ ยังหิวเหมือนตอนแรกหรือเปล่าถ้ายังหิวอยู่นะคะทุกคนให้เพิ่มปริมาณลงแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเราเพิ่มปริมาณโปรตีนนะคะทานโปรตีนเพิ่มมากขึ้นอาการหิวเนี่ยมันจะหายไปนะคะพี่เจนเคยเป็นหลังๆเนี่ยพอทานโปรตีนแล้วก็ออกกำลังกายใช่ไหมคะทุกคนพี่เจนอะจะรู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกมันหิวบ่อยแปลว่าร่างกายเราอะร่างกายเพราะว่าแต่ละวันทุกคนจ๋าโปรตีนไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นปรับเพิ่มปรับลดได้ตามความต้องการของร่างกายนะคะนี่พี่เจนก็จะสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะทำไมวันนี้รู้สึกหิวบ่อยนะคะหิวบ่อยแปลว่าร่างกายเนี่ย คือถ้าเราหิวบ่อยมากขึ้นนะคะทุกคนให้ทานโปรตีนเพิ่มนะคะแต่ไม่ใช่แบบไปทานขนมน้ำหวานผลไม้หรืออะไรที่แบบเพราะว่าอันเนี้ยโอกาสที่จะทำให้เราน้ำหนักเพิ่มอ่ะเป็นไปได้สูงนะคะแต่วิธีการแก้ก็คือให้เราทานโปรตีนในปริมาณที่เพิ่มขึ้นเท่าตัวแล้วลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเราทานหลังอาหาร2มื้อมื้อเช้ามื้อกลางวันนะคะแล้วอาการดีขึ้นไหมอาการหิวเนี่ย หิวบ่อยนะคะทานอะไรก็อร่อยมันหายไปไหมนะคะทุกคนถ้ามันยังไม่หายก็ค่อยเพิ่มเป็น3แคปซูลหลังอาหารโอเคไหมเพราะว่าปริมาณการใช้งานของโปรตีนในร่างกายของแต่ละคนแตกต่างกันกิจกรรมของแต่ละคนนะคะทำแตกต่างกันเพราะฉะนั้นร่างกายของแต่ละคนนะคะก็จะใช้สารอาหารโปรตีนนะคะในปริมาณที่แตกต่างกันแต่ให้เราดูที่ตัวเองโอเคไหมคะทุกคน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม เวลาที่เราอยากจะทานโปรตีนต้องจัดกับตัวแทนนะคะจัดกับตัวแทนที่มีบัตรตัวแทนโดยตรงจากบริษัทเท่านั้นเพราะว่าเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรเนี่ยเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรในการทานโปรตีนเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนตอบสนองกับโปรตีนแตกต่างกันเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ทุกคนเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็อัดโปรตีนในรูปของแคปซูลเพราะฉะนั้นการตอบสนองของร่างกายจะแตกต่างกันคุณต้องมีคนที่คอยดูแลเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายโดยเฉพาะใครที่อยากทานโปรตีนแล้วนะคะทุกคนอยากได้หุ่น fit firm นะคะมันในระหว่างทางมันจะมีเขาเรียกอะไรมันจะมีคำถามที่เข้ามาเอ๊ะทำไมพอเริ่มทานโปรตีนแล้วหิวบ่อยนะคะเหมือนกับไลฟ์นี้ทานโปรตีนแล้วหิวบ่อยต้องแก้ยังไงนะคะให้ถามกับตัวแทนที่คุณซื้อมาแต่ถ้าใครไปซื้อตาม Shopee Lazada อันนี้พี่เจนไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะดูแลคุณยังไงอันนี้ไม่รู้นะคะเพราะว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะคะพี่เจนอะลูกค้าที่พี่เจนดูแลพี่เจนจะบอกลูกค้าเสมอว่ามีปัญหาอะไรทักพี่เจนมาได้ตลอดเพราะว่าเราจะดูแลทุกคนนะคะเราจะดูแลทุกคนถ้าพี่เจนไม่ได้ทักไปกรุณาทักมาหาพี่เจนนะคะแล้วเราจะได้หุ่น fit firm นะคะตามที่เราต้องการโอเคไหมคะทุกคนสับไลฟ์นี้นะคะพี่เจนขอมา ให้เขาเรียกอะไรอะมาแก้ไขคำถามนะคะที่ทุกคนมีแล้วก็ตกใจเพราะบางคนแบบอุ๊ยตายแล้วซื้อโปรตีนไปเนี่ยคือไปทานอยากจะให้หุ่นลดหุ่นเพรียวหุ่นเล็กเอวบางร่างน้อยแต่ทำไมถึงหิวบ่อยต้องแก้ยังไงก็แก้ตามนี้เลยค่ะใครที่มาดูทีหลังนะคะก็เช็คก็ย้อน ไลฟ์ดูได้เลยพี่เจนจะ จะโพสต์ลิงก์นะคะ จะโพสต์ลิงก์ที่เป็นไลฟ์สดของนายแพทย์เปี่ยมโชคชลิดาพงศ์เพื่อให้ทุกคนได้มั่นใจว่าคำตอบที่พี่เจนมาแก้ไขมาไลฟ์สดนะคะ โดยเฉพาะคำตอบที่เป็นทางวิชาการ ไม่ใช่เรามโนเอง ไม่ใช่แบบเราพูดเองนะคะ เราคิดเอง แต่เรามีหลักฐานอ้างอิงค่ะทุกคน โอเคไหมคะ เพื่อความสบายใจของทุกๆคน เพราะสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ร่างกายเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเราและก็สำหรับทุกๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลร่างกายให้ดีนะคะทุกคน โอเค ยุคโควิดช่วงนี้การ์ดอย่าตกนะคะ การ์ดอย่าตก ใส่แมสหมั่นล้างมือด้วยสบู่นะคะ แอลกอฮอล์เจล อย่าให้ขาดนะคะทุกคน โอเคนะคะ สำหรับไลฟ์นี้พี่เจนขอให้คำตอบนะคะ เกี่ยวกับคำถามทานโปรตีนถั่วแล้วทำไมหิวบ่อยแค่นี้นะคะทุกคน Have a nice day นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้า โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ใครสนใจโปรตีนถั่วนะคะ ทักพี่เจนมาได้เลย ส่งของทุกวันค่ะ ส่งของทุกวัน แล้วก็พี่เจนอยู่ใน business นี้ 1 ปีกับ 2 เดือนจะเข้าเดือนที่ 3 แล้วค่ะทุกคน ส่งของทุกวัน ขายดีมากค่ะทุกคน โอเค บ๊ายบายนะคะ